แล้ววันนี้เราไปงานศพเสร็จแล้วก็แวะมาทานมื้อเย็นกันก่อนครับ
ครับ มีเกี๊ยวกุ้งน้ำน้ำอะครับ
น้ำครับ
น้ำครับ หมูกรอบหมูแดงนี่มีแบบเป็นจาน มีครับ หมูแกบเอ้ยหมูแกบอะไรหมูกรอบหมูแดงอย่างละสองขีดเออเดี๋ยวนะขอโทษนะขอโทษนะ
หมูกรอบสองขีด หมูแดงสองขีด บะหมี่เกี๊ยว เกี๊ยวกรอบก็มา ฟองเต้าหู้ ปอเปี๊ยะทอดก็มา เกี๊ยวยักษ์ครับ เกี๊ยวยักษ์
นี่หมูกรอบแต่หมูกรอบมันดูซีดๆนะหมูกรอบเป็นไงมั่ง
อืม
โอเคใช่ไหม
เป็นหมูกรอบที่เนื้อหมูเยอะ
อืม
ใช้ได้รสชาติรสชาติดี อืมหมูแดง
หมูแดงครับโหมันทะลุเลยครับ
อืม
อืม เหนียว
เนี่ย
มาแล้วไก่มาเก๊า
มันน่าจะเรียกว่ามาเก๊าไม่ได้เป็นเพราะว่าชื่อที่มาหรอกมันน่าจะเป็นผลลัพธ์มากกว่า
อืม กินไก่เป็นเก๊าเหรอ เก๊ามาไหม
<laughs>